ครับเช้าวันนี้ พระภิกษุสามเณรที่บรรพชาอุปสมบทพระฤดูร้อนวัดบ้านแป้น กำลังจะเดินลงมาณ โรงครัวโรงฉัน ฉันจะฉันภัตตาหารเช้าในในช่วงเช้าวันนี้ครับ จะมีจะมี สองชุดนะครับชุดนี้กลับจากบิณฑบาตมาแล้วก็จะได้ฉันก่อนอีกชุดหนึ่งกำลังเดินทางมาจะฉัน
ตอนนี้นะครับขออนุโมทนาบุญกับ
อีกรอบหนึ่งครับ
ครอบครัวนะครับร้อยตำรวจเอกตระกูลนะครับแม่หลวงวริษาจิตใหญ่นะครับ ครับแล้วก็ คุณยุพาจิตวิทย์นะครับคุณอภรจิตใหญ่คุณวรวรรณจิตใหญ่นางสาวมณฑาวงเวียนนางสาวแสงทองนายสิงห์หน้างามนางแสงทองนะครับ ในสิงห์หน้างามนะครับที่ได้มาเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ในงาน บริจาคสมบทเฉลิมพระเกียรติภาคฤดูร้อนนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับขออนุโมทนาบุญอันนี้ท่านท่านนี้นะครับเป็นมหา รับจากโต๊ะประเคนเลยครับจากโต๊ะประเคนเลยนะครับ สาธุ เองเองครับขอบคุณต่อนะครับเลยครับ นาไปเลยนะครับ รับประเคนครับเราในรับประเคน สาธุ มาทางนี้ครับสาธุ อ่ากรวดน้ำรับพรนะครับ
ริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาดีและอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีดีเพียงวิเศษ เหตุนั้นหมายมีครอบครัวร้อยตำรวจเอกตระกูลโยมวริษาจิตใหญ่โยมยุภา จิตวาวิท กิจจาวิทยโยมอัมพรจิตใหญ่โยมอรวรรณจิตใหญ่นางสาวมนทาวงเวียน และโยมแสงทองโยมศิลป์นางงามก็ได้ปากันน้อมนำมายังภัตตาหารถวายเป็นภัตตาหารเจ้าแด่พระภิกษุสามเณรผู้บวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติที่วัดบ้านแป้นที่นี่ว่าสนั่นแต่ดีลีบัดนี้ตนตัวแห่งเรา ก็มีธรรมะเมตตาวายนาปฏิกาหาหาบริหารกรรมกรรมผาธนาของมุราสทา มีแล้วโดยประการสันใดก็ตามขอหือสมมโนมัยไฟอ้างอย่าได้หลงของข้าเสยเยอะสักประการ นั่นจงจะมีแรกแต่นี้ไปเมื่อนาก็ขอหือมูราศรัทธาทั้งหลายจงได้ไปเพราะยามเพราะเมื่อหลับเมื่อตื่นเพราะเมื่อยืนเมื่อนั่งเพราะเมื่อคืนบ่หันเพราะเมื่อวันบ่โง่ เพราะเมื่ออูมาจาเพราะต่างๆนานาเฮือรำนักกำหายไปเป็นเสมือนนำกินตกจากใบบัวใบบอนนั้นจงจะมีตามหลักภาษาบาลีว่าสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโรค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ขออนุโมทนาสาธุขอบุญตนทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยนุนังจงให้ทุกคนทุกท่านพบความสุข
เติมนะครับให้กับ ยกมือนะครับ ตัวเองนะครับยกมือ
สมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเถิด สาธุสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลังจ้า